สวัสดีครับ เดี๋ยวเรารอน้องๆเข้ามากันด้วยนะ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันครับพี่แฮม กันเข้ามานะจ๊ะ แต่เอ๊ะ ไม่ไลฟ์นานเราเชิญกันยังไงแล้วนะ พี่ฟ้าสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับพี่พี่
ครับจ้าพี่สวัสดี
พี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
เพิ่งจบเลย
ไม่จบ
พี่ไม่อยู่บน
ผมเพิ่งดูจบตะกี้เลย
เลย มีใครติดฝนบ้างครับ
โอ้
ตกหนักใช่ป่ะพี่
บ้านผมตกหนักมากพี่
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนดีไหม <laughs> กลับไม่ได้จริง โห
ไงเป็นไง
ครับ
ได้ดูกันนะจ๊ะ
ดูแล้วดูแล้ว
ถามว่าได้ดูยังดูแล้วดูแล้วแล้วก็ นี่ spoil EP 3ให้หน่อยดิ
วีสามหมอ EP 3ก็ที่เราไปออนเซ็นคิวแรกไงพี่เบสจำได้ไหม
เฮ้ยใช่เหรอ
เอ้ย อะไรจะใช่เปล่า
ใช่ เราได้ดูตอนจบ EP 2มั้เนี่ยจะทำผมเขวดิผมเพิ่งดูจบเลย ใช่ไหม
EP 2 EP 3อ่ะทำไมเขาแข่งอวดกล้ามกันเหรอพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ไม่ได้อวดอะพี่สู้ใครไม่ได้เลย
โอ้ย
จ้า
ไม่ต้องพูด
ไม่เคยที่จะสู้น้องๆเลยโอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนหายมีคนหาย
เห็นเวลากล้ามนายลงแบบไอจีแล้วหัวไหล่ทัดหน้าอกอย่างบึกโหกูนี่อะไรเนี่ย
ไม่แต่ตอนนี้มีคนหาย
เดี๋ยว
อ๋อเหรอ
พี่ตา เดี๋ยวเข้ามาให้ ยังไม่ขอมาเลยอ่ะแต่พี่ลองดู
<laughs> มาแล้วจ้าโนเกียบอกมาจ้าโนเกียขอมาครับ
ขอไม้นมนี่พี่เชิญ
มีฟิลเตอร์ให้พี่ไหมวะ ไม่มีโอเคช่างมัน
ขึ้นมา
เฮ้ย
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 ทำไมหน้าพี่เหลือง สวัสดีครับ
ถ้าเป็นรูปวอลเปเปอร์ป่ะหรืออันนี้เป็นวิดีโอ
ไม่ได้หายครับ ผมอยู่ตรงนี้ดูพวกคุณอยู่ครับผม
สวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับอุ้ยใส่ฟิลเตอร์ก่อนละกันทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
มีอะไรให้เล่นบ้างวะ
ล่าสุดก็
โอ้ยพี่
เท่
ขอแป๊บนึงนะขอเวลากับฟิลเตอร์แป๊บนึงนะ ขอเล่นหน่อยดิ
นาย
ขอเล่นหน่อยอ๋
ใช่คนรัก
อ
เราพ่อบ้าน
อะไรนะพี่
ขอเล่นหน่อยให้
ไอ้ใช่
อะไรนะพี่
โอกาสพี่ได้เล่นหน่อย
ที่เราเข้าใจว่าบ้านเรามีพ่อบ้านแล้วพี่เบส ใช่คนรัก
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ไม่มี คนหนึ่งที่แทนพวกเราเป็นพ่อบ้านอ่ะพี่เบสจำได้ปะ
เฮ้ยใคร
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ใครอ่ะ
ใครครับบ้าง
ใคร
อ๋อ ไอหนุ่มนั่นนะ
แต่ไอหนุ่มหน้าจืดอ่ะหน้าจืดที่เป็นพ่อบ้าน
ไอหนุ่มไฮโซ
แต่มัน
ใช่ปะ
มีคนหนึ่งอะพี่ชอบไปนอนห้องคนอื่นใช่ไหมพี่
จริง
เออ
อ๋อ
ลองคิดดู
เออ
นิสัยไม่ดีเลย
ถ้าเราเข้าบ้านมาครั้งแรกแล้วเจอคนอื่นนอนในห้องเราอ่ะแล้วเตียงนุ่ม
เออ
แล้วผมก็จะไปนอนด้วยเลย
แล้วก็เอา
เออ
โจ๊กเย็นๆให้พี่เขากินอีกไม่เว็บไม่อะไรเลย
อู้
ตับตอมแล้วแต่เขาเรียกว่าหวังดี น้องชายพี่หวังดีพี่ก็ดีใจละ
ทุกคนอยู่บ้านกันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ ตอนนี้อยู่บ้าน
นะครับพี่ผมเพิ่ง
ได้ครับ
วันนี้ดีดีโอ้ย
ดูจบครับ
จริงๆจริงๆเราอยู่บ้านเดียวกันครับตอนนี้แค่ไลฟ์กันคนละมุมห้องเฉยๆครับ
แป๊บนึง ใช่ใช่พี่ไลฟ์อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านทุกคนเลย
พี่เบค ก็ไลฟ์อยู่ข้างล่าง
ก็บอกให้ปลดประตูปลดล็อกยิง
แล้ว เนี่ยเขามีคำถามเนี่ยแล้วใครจูบพีค
ให้กูเข้าไปเถอะ
เอ้ยใครจูบลาเต้เอ้ย ใคร
จูบพีค
อะไรอะไรพูดให้รู้เรื่องก่อน
อ๋อ
ใครจูบธันวา
ธันวาไม่เกี่ยว
ผมว่าแอลมอนแน่ๆแอลมอนแน่
อ้าว
ไม่ได้ปะ
ธันวาไหนวะ
เป็นไป
มันมีจุกธันวาด้วยเหรอ
ได้นะ มี
เอ้
ๆแอลมอนแน่
ยอันมอนได้ไงอันมอนไม่ได้อันมอนเข้ามาคนสุดท้ายครับ
มอน
ไม่แน่ปะเรื่องอะไรมันก็พลิกกันได้ใช่ไหม
ๆไม่แน่ปะ
ใช่
เออ
มันก็พีกันได้อะแหละ
มาเข้าเรื่องดีกว่า EP 1 EP 1 EP 2เป็นไงบ้างครับน้องๆ
ทุกคนครับเป็นไงบ้างครับ
ชื่นใจ
เอากูถามมึง กูถามทำไม
ชื่นใจ
เอาทำผมเหรอ
บอกเลย เป็นไง
เออ
น้อง
ไม่
อย่า
ก็ EP 1 EP 2โอ้สนุกมากเลยครับ
รู้ว่าผมไม่รู้ EP 1 EP 2 EP 2เป็นไงแค่รอดู EP 3แค่นั้นแหละ
โอ้ EP 3ไม่ต้องพูดถึงเลยคือระดับความมันนี้10 เต็ม 10
อ่ะแล้ว EP 1 2อ่ะชอบ EP 1 EP 1ชอบตรงไหนครับชอบซีนไหนกันอ่ะ
EP 1 น่าชอบ
เออผม ชอบซีนที่ไปต่อ EP 2ครับ
อ่า
same พี่ชาย
ผมชอ
ถามต่อดีถามต่อดี
บ ผมชอบตอนที่แอลมอนเข้ามาในบ้าน
ไม่ชอบตรงไหน แล้วก็มาเรียกให้ยกของกันนะใช่ปะ
ใช่ใช
อ๋
่
อ
พี่ชอบ
อันมอนนิสัยไม่ดีเลย
จริงเนาะ เข้ามาแล้วก็เข้าไปทั่วเลย
เออ อืม
กันเองไง เฮ้ยมีผู้ชมทางบ้านเขาถามว่า VIP สมัครยังไงอ่ะแนะนำ
เอ
คุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
อ๋อ
กดเข้าไปใน VTV นะครับแล้วก็กดเข้าโปรไฟล์เราแล้วก็จะเห็นสมัคร VIP
ครับ
แล้วคุณก็สามารถกด VIP ปุ๊บแล้วก็สมัครแล้วคุณก็กด KnockKnockBoys อันแรกเลยนะครับกดอันแรกสุดเลยนะครับห้ามไปกดอันอื่นนะครับ
VIP ได้สิทธิ
ครับ
พิเศษอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
แบบ
ไม่ไม่โนเกียสมัคร VIP ยัง
สมัครสิครับถ้าไม่สมัครผมดู480ผมดูไม่ไหวนะผมต้องดู 1,080อะครั
จริง จริง
บ
เออไอเด็กมันรวยไอลูกไฮโซ
ชอบทุกซีนชอบ
มีคนถาม EP 3เป็นไงบ้างครับ
EP 3
EP 3
โอ้โห ผมรับประกันเลย EP 3นี่คือระดับความเดือดนี่คือเดือดไปสุด
โปมาก โปมาก
ใช่
จริง
พูดไปเรื่อยอะ
โป๊สุด
โอ้ก็คือเรา
ถามจริงพูดไปเรื่อยนี่ได้มาจากใครเนี่ย
ใช้ร่างกายคุ้มเลยอ่ะ
อะไรนะ
ใช่ครับ VIP
ใครสอนมึงมาโนเกีย
คุ้มมากครับสามารถดูชัดได้1,080ใช่ไหม1,080ใช่ไหม
เดี๋ยว
ได้ 1,080บอกเลยว่า
1,080
เห็นแล้วรูขุมขนผมอะ
โอ้โห แต่ EP 3นี้คือเราใช้ร่างกายเราใช้หุ่นได้เปลือนมากเลยนะครับ
เขาเรียกว่าเราไป
แบบฟิตกล้ามเพื่อการนี้
ใช่ ใช่แต่เราก็
ไม่แต่ว่า
ฟิตกล้ามมาตลอด
EP 3ผมบอกว่าผมยอมหุ่นพวกพี่อะแค่นั้นแหละ
จริง
ไม่ต้องพูดไปเราอะยอมสุดเลย
เฮ้ยแต่ acting EP 3เจ้านายนี่ตัวท็อปเลยนะ
นะ
เกียร์นะ
จริง
อยู่แล้ว เขาเป็นตัวเต็งอยู่แล้วอะ
แล้วเว้ย
อันนี้ไม่มีถ่อมตัวไม่มีถ่อมตัว
ของแท้
พี่หอมตัวไม่มีชมกลับบ้างเหรอ
ของแท้
ยิ่งกว่า EP
เออ
ไม่แล้วสรุป
3ก็คือ EP 4 นะ
จริงๆใช่พี่ก็แน่นอนอยู่แล้วพี่โคตรโคตรเลย
แล้วสรุปใครเหลี่ยมพี่
ฮะ
ไม่มี
เออสรุปใครเหลี่ยมไม่บอกน้องม่อนเลย
ว่าเรามีคนเหลี่ยมเหรอวะไม่มี
แม่
มี
ส่งสายตาส่งซิกก็เปล่า
ก็อารมณ์ประมาณว่าเหลี่ยมเหลี่ยมตัดเหลี่ยม
เหลี่ยมตัด เหลี่ยมโอเควันนี้ EP 1เหลี่ยมตัดเหลี่ยมเอ้ย EP
ไม่
มีแต่
2สิ
แต่
จริงในแชทมีคนพูด
ไม่รู้นะว่าใครเหลี่ยมอ่ะ
เอ
ไม่รู้นะว่าใครเหลี่ยมแต่ว่า
อสรุป
คนที่มโนเก่งที่สุดคือใคร
ใครวะไม่ใช่กูแล้ว
ใคร วะ
ใครวะ
เข้าสิ
ใครวะ
เข้าสิ
ใคร วะ มโนเก่งจะ
ใครวะ นึกไม่ออกเลยวะ
อันนี้
ใครวะ
สอบ
ถาม
ตอบไหม
นี่เขาถามว่า
คนดูป่ะอยากรู้ว่า
ธันวาพีคหรือพีคธันวามันอาจจะเป็นลาเต้พีคก็ได้หรือลาเต้ธันวาก็ได้
อ่า ป่ะฮะมันไม่รู้ป่ะ
เออ
มันต้องไปรอดู
อาจจะเป็นลาเต้พีคหรือลาเต้ธันวา
อาจจะเป็นมอนจัมเปอร์ก็ได้
ก็ไม่ เออ
เอ้ย
เฮ้ย
วะ
ฉีกเลยป่ะไปแนวฉีกเลยป่ะ
มีได้ ขาย
ใครวะ
ไม่เอางี้ป่ะเราถามคนดูดีกว่าว่า EP 1 EP 2เป็นไงบ้างครับเราถามคนดูดีกว่า
จริงแต่เขา
เออเอ้ยมีไม่คนดูอะถามมาแล้วคนดูถามมาว่าซีนแมลงสาบเป็นยังไงบ้างครับ
บอก เป็นไงเจ้านาย
เจ้านาย
คนข้าว
คนเหยียบแมลงสาบ
เฉยๆพี่มันก็แค่แมงสาบปะ
ตรงนี้หนีหมด
อุ้ย กูจำได้พอเจอตัวจริงอะมึงมาวิ่งคนแรกเลย
แม่
ไม่จริงพี่มันพี่โอ้พี่อย่ามาโกหกเขา
โอ้ โอ้
คือนั้นแย่ ปะ
โอ้ เครียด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 
แม่ง ไอคนที่เจอแมงสาบแล้วร้องไห้อะโอ้
โอ้กูเองเนี่ยกูเอง
กระจอก
ก็นั่งกอดกันอยู่ตรงโซฟาแต่ว่ามีน้องคนนึงใส่ไม่ตาย
แล้ว ตับตา
จริงอันนี้ถือว่าทำดี
แต่
แต่
ไอซีนที่แบบว่ากอดกันล้มตรงโซฟาอันนี้จริงนะครับไม่ใช่ acting นะครับ
อันนี้ไม่ได้ acting อันนี้ผลักกันจริงครับ
อ่า
จริง
อ่า
กลัวจริงกลัวจริง
แต่ พี่ Seng ตกแบบตั้งใจตกครับแบบผมไม่ได้แตะเลยแบบเซ้งแบบลุกไป นี่ก็เอ้าโหเล่นดีนะเนี่ย
คือโซฟาเล็ก เก้าอี้เล็ก
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
ใช่ไหม
ฮะ
เก้าอี้มันเล็กไงแล้วสองคนมันก็ใช่ไหมพี่
มันต้องเบียดกันไงมันต้องเบียดกันไง
อืม
ลาเต้เขา
มี
ผัดอร่อยไหมเขาถาม
คนถามว่า intro น่ารักมาก
อุ๊ยน่า กจริงครับ
ไตเติล
น่ารักจริงครับ
อยู่ที่คน
ของเรื่องอะไตเติลอะโทอะไรเงี้ย
ใครว่าไม่น่ารักอ่ะผมว่าน่ารักนะ
เออน่ารักครับ
น่ารัก
ก็แบบเขาบอกชอบไตเติลมากอะไรอย่างงี้
แต่ว่าเห็นมีคน
อ่า
ขโมยบัตรคูปองของอะไรมาปะคุณปะเหมือนอยู่ในนี้ปะคนทำอ่ะ
อ๋อเอ้ยผม
คุณปะเหมือนเจอของ
เออเขาเนียนอยู่ในนี้หรือเปล่าเขาเนียนเขาแอบดูเราอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยไอ้พูดตรงเลยพูดตรงเลย แบบ ผม
ไปลอง
ผมว่าชอบเก็บกระเป๋าแบบเห็นกระเป๋าคนอื่นตกนะแต่ผมไม่เคยหยิบสักบาทเขาไปเลยจริงๆใช่
ผมก็ไม่ได้หยิบสักบาท
จริง
ฮะ จริง
ผมไม่ได้หยิบสักบาท
แล้วโนเกีย
มีพิรุธเหรอ
อะไรนะพี่ชาย
<laughs> ตาข้ามเรื่องดีกว่า
มี พิรุธ เฮ้ยแต่หมูกรอบน่ากินจริงอันนี้บอกเลย
ไม่หมู
หมูกรอบใช่
รู้ไหม
คือธันวายกต้องยกให้เขาอะเรื่องเนี้ยคือกินทั้งเรื่อง
อ้าว
หมูหมูหมู หมูหมู หมูกรอบอร่อยครับผมก็กิน
แล้วถ้าห
จริง
มูหมอบล่ะ
หมูหมอบหมูหมอบก็จะ แบนๆหน่อย
เดี๋ยวเป็นหมูสนามลูก เป็นหมูสนาม
อ่ะมากูพร้อมแล้วมา จูนมาขนาดนี้แล้วมาอีกรอบมา
กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว
ไม่ ผมเห็น คอมเมนต์ในทวิตว่า
ว่า
โนเกียตลกธรรมชาติมาก
อุ้ย
ก็ธรรมชาติ
อ๋อพี่อ่านอยู่ แบบแล้วเราล่ะเดี๋ยวเกี่ยวเราไหน อะไรนะ
อันนี้มาจากไลฟ์สดนะ
ในละ
ฮะ
เดี๋ยวผมนั่งอ่านก่อนคอมเมนต์ในทวิต
ไม่คื อผมไม่ได้ตลกขนาดนี้พี่ขำกันไปเองหรือเปล่าผมไม่ได้ตลกขนาดนั้น
อืม
ปกติป่ะปกติ
เออปกติปกติ
ปกติปกติ
ตกกะปิทั้งนั้นน่ะ
ทุกคนถ้าทุกคนจะแบบว่าเม้นมานะครับฝากติดแฮชแท็ก KnockKnockBoys EP 1 EP 2ด้วยนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
น่าครับ
ติดด้วย
เออ
ฝากติดด้วยพวกเราตามไปดูครับตามไปจี้
ได้
ส่วนใครที่ยังไม่ดู
แบบ
EP 2นะครับสามารถสมัคร VIP เพื่อดู EP 2ก่อนคนอื่นได้นะครับทุกคน
ใช่
อ่าฮะ
ครับ
คนที่ยังไม่ได้ดูทั้ง EP 1 EP 2ซีรีส์เราวันออนยังไงวันไหนนะกี่โมงแบบถ้าเขาแบบไม่รู้เลยอะ
อืม
ทุกวันพฤหัสนะครับเวลา 2 ทุ่มเจอกันได้แบบ
อยากวันพฤหัสแล้วอ่ะอยากดูEP
ทุกวีค
3แล้วอ่ะ
เออ
ใช่ปะใช่ปะดูใช่ปะใช่ปะใช่ปะอยากดู
ขอดูก่อนได้ไหม
พี่อยากดูอ่ะน้องส่งให้พี่ดูหน่อยดี
EP 3ใช่ปะ
โหลด แอปได้เลยนะ
พี่มีโอกาสได้ดูอ่ะคนอื่นเขาบ้างไหมหรือว่าพี่ไม่มีโอกาส
ผมก็ยังไม่ได้ดูพี่ ผมก็ยังไม่ได้ดูพี่ผมรอพฤหัสหน้านี่ไง
ใช่ยังไม่มีใครได้ดูเลย
สามแล้วอ่ะ
เวลาน้องๆไปดูกันน้องก็ไม่เคยชวนพี่ไปดู
ผมมีคำถามครับ
ครับ
คนที่เจนเป็นใครครับพี่พีค
อ้า
อ่า
ว
อ่
ใครอ่ะ
จะ spoil หรือเปล่าหรือ
า
spoil หรือเปล่า
ใครวะเจนไหนวะ
เรามีประเด็นนะคนเนี้ยมีประเด็นนะแต่ EP 1 นะ
คุณหนีออกมา ทุกคนเขามีมาแบบ happy หมดเลยใช่ไหม
เออ
อันนี้สาย dark เลยอ่ะมาแบบ
เฮ้ยอย่าว่าแต่คนอื่นเลยเราอะแล้วไอ้หนุ่มที่อยู่ในห้องคุณน่ะ
ไอ ไอธันวาไอหนุ่มนั่นเป็นใคร
เออ
ลาเต้
ไอ้หนุ่มนั่นเป็นใคร
ไอหนุ่มนั่นเป็นใครธันวา
ไหนลาเต้ เปล่าธันวาคือ
ธันวาไอ้หนุ่มนั่นเป็นใคร
คอนโดหมดสัญญาไงแล้วพอดีแบบ roommate ก็บอกว่าเฮ้ยไม่จ่ายค่าเช่างั้นแยกนะก็เลยออกก็ออก
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ของผม
อ๋อ
อ๋อ roommate roommate ใช่ไหม
โรงแรม ผมก็หมดสัญญาเหมือนกัน โรงแรมหมดสัญญาเหมือนกันเขาก็มาทวงค่าเช่าถึงห้องผมก็เออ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 ออกก็ได้ออกก็ได้
กูยังไม่
ผมรู้แล้วผมชอบฉากไหนสุดใน EP 1
จากไหน
ทางไหนอ่ะ
มันมีฉากหนึ่งที่มันพูดว่า ร้องขนาดนี้คือเสียวเหรอ ร้อน
คุณ
ฉากนี้ผมคือแบบผมขำลั่นเลยอ่ะ
จังหวะ
นั่งดูอยู่อ่ะ
ลมใช่ไหม มันลม มันร้อนใช่ไหมใช่
ร้อน เขาบอกผู้ชายเสื้อฟ้าคือใครวะธันวา
เฮ้ย
เออผู้ชายเสื้อฟ้าคือใคร
เฮ้ย หมายถึงในไลฟ์สดเหรอ
ผู้ชายเสื้อฟ้า รูเมทก่อนที่ ออกจากคอนโดไงพ
อ๋อี่
ก็เลยต้องมาอยู่
อ๋อ
เราไง
อืม
อ๋อ
อื
อ๋อนึกว่าคุยคนละเรื่องเดียวกันซะอีก
มอ๋อ
ตกใจนึกว่าในไลฟ์สดมีผู้ชายเสื้อฟ้านึกว่าผีตกใจหมดเลย
อยู่
อ๋อโอเคคุยในเรื่องอันนี้คือในเรื่องใช่ไหมโอเคผมกลัวผมหลอนไปเอง
ใช่ ในแผ่น
อ๋อ
อืม
ตกใจตกใจ
ตกใจตกใจ
ตก ใจ
แต่คือจริงๆอันนี้ต้องอาเต้เลยคือเขาแบบยอมย้ายที่อยู่เพื่อที่มาเรียนให้ทันอ่ะใช่ปะ
ตกใจ
เอาการเอางานอยากเรียนรับผิดชอบกัน
เออ สุดยอดเลยว่ะเพื่อนลาเต้
เออ
ชมเพื่อน แล้ว
เอ้ย เอ้ยข้างหลังไม่มีครับไม่มีใครครับอ๋อสีฟ้า
ฟ้า
อะไรอะ
ตกใจ
อะไรอะคืออะไรอะ คืออะไรอะ
ไม่นึกว่ามีแบบมีคนอยู่ในไลฟ์สดด้วยไงเราอยู่กันสี่คนเนาะวันนี้มาสี่คนนะครับ
โอ้ยใครจะยืนอยู่ไลฟ์สดอยู่หลังไลฟ์สดโนเกียเป็น <laughs> มันติดกำแพงขนาดนี้
เออ ฝนตกไงพี่ฝนตกฝนตก
แล้ว แล้วทำไม เวลารับนับหนึ่งสองทำไมแอมมอนต้องแบบว่าทำหน้าเซ็งด้วยอ่ะ
อ่ะไม่ได้ดู
งงงจำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูไปไปไปข้าม topic ครับ
อย่า อื้อ
เออเอาเจงเพราะอัลมอนก็คิดถึงซัมเปอร์เหมือนกันครับอยากอยู่ข้างๆซัมเปอร์
แต่เอาจ ริงๆนะเว้ยคนเราถ้าเข้าบ้านไปอ่ะเขาไม่มีใครวิ่งไปคุยกับตู้ปลาทองหรอกนะเว้ยเขาต้องมองไปบ้านก่อนนะเว้ย เกียร์เข้าบ้านมา แบบอ๋อพี่เบสเป็นพี่เบสคุยบ้าน
ผมอยากรู้ครับระหว่างจัมเปอร์กับแอมมอนใครกล้ามใหญ่กว่ากันครับ
อ้าว มันก็ต้องผมอยู่แล้วครับ
มอนมาสุด
อ่าอ่า เราอะชอบเขาไม่ใช่เหรอทำไมเราไปกล้ามใหญ่กับเขาวะ
แล้ว
ฝึกเล่นเว
แล้วมอนจะโอเคไหมอะถ้าเราจะเป็นครั้งแรกของมอนอะ
ตา
เราจะเปิดโอเคไหมอ่ะ
เออ จะไม่โอเคหรือเปล่าวะ
งาน เหรอ
อะไรอ่ะ
ม่อนจำงานกลุ่มได้ไหมอ่ะ
อุ้ย งานกลุ่มที่
แล้วมึงจะโอเคไหมถ้ากูจะแจมด้วยน้อง
ทำ
อืม
ไม่ได้ เราต้องรอเฉลยดีกว่าว่าแล้วสรุปใครที่ แต่เอาแต่ลาเต้แกล้งพีคนี่ใช่ป่ะที่เหมือนจะจุ๊บอ่ะ
เออ
เออกระทรงกระซิบทรงกระซิบ
เออ
มัน
เราสองคนทำอะไรพี่ชาย
ไม่มันลาเต้เลยลึกความหลังหรือเปล่าตอนที่พีเข้ามาในพี่พีเข้ามาในบ้านวันแรกอะ
ฮะบ้านอะไร
ยังเข้ามาในบ้านไงเศร้าไงใช่ไหมพี่พีคมันเศร้า
บ้านอะไร ไม่ ไม่ก็มันเศร้าไหมมันก็เศร้าแต่ว่าก็แค่เข้ามาในบ้านเฉยๆไม่มีอะไร
ใช่ปกติไม่มีอะไร
เออมันก็แค่เอนตัวล้มลงไปนอนแบบทำไมแบบผิดตรงไหน
ตอนนั้นผมอาจจะนอนอยู่ตอนนั้นผมอาจจะนอนอยู่ตรงโซฟาก็ได้นะพี่
เออเพราะว่าลาเต้ชอบนอนโซฟาใช่ไอ้ลาเต้มันชอบนอนไป
อ๋อ
อืม
เรื่อยนอนทุกที่ละมันอ่ะ
กู้ จร
เอิอ
ง
มองทำไมปากผมมันน่าจุ๊บอะเดจุ๊บ
ไอเสือไอเสือ ไอเสือ
เฮ้ยแล้วสรุปคำถามที่เขาถามว่า
สวัสดี
ใน EP 1ทั้ง EP 1 EP 2มีคำว่าชนกี่รอบ
เออว่ะดิว เอ้ยชนดิไม่ใช่ดิวคนละอันเออว่ะ ชน
ป้อนหนูออกมาด้วยเหรอลูก ชนเหรอมีไม่ต่ำกว่าสาม
แต่ว่าคนที่แบบว่ายก บ่อยสุดน่าจะเป็นพี่ธันวานะ
อื้อหือแต่คนที่ตอบคำถามได้เนียนที่สุดน่าจะเป็นน้องลาเต้ป่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ที่นั่นมาน
น้อง
ครับ
ี่ยก
ไป
ไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ ยกบ่อยสุดนี่ยกอะไรยกของให้ผมปะ
ใช่ยกของ
น่าจริง
<laughs>
เอ้ยถ้าพูดถึงพี่คนขับนี่น่าจะโดนยกสุดเยอะสุดแล้วนะ
จริงพี่คนขับนี่น่าปวดหลังนะถ้าดูตรง
ถามหน่อยถามหน่อยครับอัลมอนด์ทำไมถึงช่วยพี่คนขับยกของเลย
จริง ทำหน่อย ก็ ถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับ ถามพี่มิกครับพี่ <laughs>
เราก็เห็นเขาช่วยไงช่วยไม่ทัน
เออเขาช่วยไง
เออ
ช่วยดูดิ
แต่รับรองว่าคนต้องรอติดตามถึงวันพฤหัสนะ
แล้วพี่ พีกับ แล้วพี่พีกับจัมเปอร์เนี่ยตอนที่ save กันนี่ save จริงไหมพี่
ฟิตเนส
เฮ้ย
พี่เบสลองเล่า
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ยกจริงปะ
ยกจริงดีครับยกจริงดีครับ
โอ้โหเห็นเสียง
จะได้เรื่อง
รอดู
ร้องขนาดก็
แต่ชอบ
เดี๋ยวรอดู
พี่พีกยก
จินตนาการ
พี่พีกยกยังไม่เท่าไหร่นะกับพี่ธันวาวิ่งขึ้นบันไดชั้นเท่าไหร่นะชั้น20อ่ะ
20อะ
เออ
ตาย
ทำไมไม่รับสายพี่ธันวาเขาพี่พีคโอ้
พี่โทรศัพท์พี่ไม่ได้มีไว้รับสายครับโทรศัพท์พี่มีไว้
รับสาย เขา รับแล้วค่ะแต่เขาไม่ลงมาค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs>
ใช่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 
เราต้องบอกว่ารปภคนนั้นนะ
ถามหน่อย ถามหน่อยครับถามหน่อยถามหน่อยถามทุกคนหน่อย
ครับ
ระหว่างคำว่าชนกับ กระเป๋า อัลมอนด์อันไหนเยอะกว่ากัน
ชนปะ
ชน
กระเป๋าธันวาขนนะฮะ
ชน
ชนชนชน
เออเอาไปกูคิดว่ากระเป๋าอัลมอนด์เยอะกว่าวะ
แต่หนักอยู่นะ
แล้วดิวอ่ะ
ดิวบ่อยด้วยเราดิวกันบ่อย
เออดิวบ่อยไอ้ลาเต้ชอบดิวอ่ะ
แล้วแบบนี้ได้ไหมพี่
เฮ้ยอย่าอย่าผมอายผมอาย
อี
ตู้ตู้ตู้
อะไรอยู่ข้างหลังหนุ่มเสื้อแดง
อ้าวเอาแล้ว
ผมใส่เสื้อแดงครับ
ผมเสื้อขาวครับ
ผมเสื้อแดงครับ นี่
ผม
เซ้งใส่เสื้อสีชมพูครับ ลาเต้ใส่เสื้อสีแทน
ได้ดูไปกี่รอบแล้วครับพี่เขาถาม
ถ้านายดูอีกรอบ
จะได้ดูคืออ๋อนี่รอบที่3แล้วครับพี่
โอ้ย
อันนี้คือนั่งดูอยู่เหรอครับหรือว่านั่งทำอะไรอยู่
อ๋อนั่งอ่าน ในแฮชแท็กของ EP 1 EP 2อยู่ครับ
โอเคจะถามบ้างว่า
ว่าเขาถามอะไรบ้าง
อย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเข้าไปติดแฮชแท็กน้องน็อกบอย EP 1 EP 2เจอ
แต่
ใช่
ได้นะ
เตียง
ครับอย่าลืมติดแฮชแท็ก KnockKnockBoy EP 1 EP 2ครับ
พี่ธันวานุ่มจริงนะครับ
เตียงพี่นุ่มแลกเตียงห้องพี่กับห้องเราไหมล่ะลาเต้ แลกแค่เตียงนะไม่แลกห้องนะ
โอ้ห้องลาเต้ก็มีอยู่กระจ่อยหนึ่งพี่
เองก็ต้องไปยืมห้องคุณหนูอัลมอนด์ดิห้องนั้นตัวน้องชาย
อะไรอะไรอะไร อะไรห้องผมนอนคนเดียวครับ
เอ้ย ของ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับน้องๆบอย EP 1 EP 2ครับ
ฝากด้วยนะครับน้องๆบอย EP 1 EP 2นะครับแล้วรอติดตามวันพฤหัสที่จะถึงนะครับ EP 3นะครับผมรับรองว่าทำให้
ครับ
ครับผม
คุณสนุกแน่นอน
ครับ
บอกเลยว่า
ดูได้
มากกว่าสนุก
โปมากโปมาก
ใช่โอ้ยเลิกขายกันแล้วเราขายความฮาครับ
ครับพี่
หุ่นนี่มันคือของแถมโอ้ยโทรศัพท์ตกเลย
โอ้ยเอาอันนี้ฮาจริงอันนี้เอา
โทษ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  อย่าลืมติดตามเฮ้ยอีกรอบนึง
อัน วันนี้ขอให้
อะไรกัน
โนเกียปิดไลน์ให้หน่อยได้ไหม
อ่ะโนเกียฝากพี่ๆเขาหน่อยเร็ว
ได้ครับพี่ๆทุกคนอย่าลืมติดตาม
ก็
EP 3ของพวกเราด้วยนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณพี่เซ้งเจ้านายพี่เบสมากๆนะครับ
โนอันนี้โนเกียปะเนี่ย
โอเคโทษโทษ
พี่เบส
เกียร์เทล่า
โทษโทษ
พูดไปแทนผมหมดแล้วครับยังไงก็อย่าลืมฝากดู EP 3วันพฤหัสหน้าเลยนะครับวันนี้ใครที่ดู
ครับ
EP 2ผมก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้นะครับผมก็
ครับผมเรื่องราวจะเป็นไง
ภูมิใจมากเลยนะครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไงใน
ครับผม
EP 3แบบจะไปจบที่ตรงไหน อัลมอนด์จะได้ลงเอยกับจัมเปอร์หรือเปล่า หรือว่าเราจะไปตีต่อยกันที่ออนเซ็นหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้เลย
ครับ นอกจาก
ใช่ผมก็ไม่รู้เพราะผมก็ถ่ายตั้งแต่วันแรกผมก็จำไม่ได้แล้ว ใช่
คือใช่ไหม
พวกคุณจะครับถึงจะรู้ว่า EP 3เป็นยังไง
ใช่อะไรประมาณ
สุดยอด
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อน
แต่ว่าถ้าคุณไม่
ครับ
ลาไป
สวัสดีคร
พี่ขอั
บ
ลุยน้ำท่วมต่อนะบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวไปลุยน้ำ
บ๊ายครับบ๊ายบาย
เจ๊ครับ
ครับเจอกันเจอกันบ๊ายบาย
บาย
การ ไวมาก โอเคฮะ อย่าลืมนะครับผมพฤหัสหน้านะครับ 2 ทุ่มทาง VTV แล้วก็ <coughs> สำหรับ VTV VIP นะครับ รับชมล่วงหน้ากัน 2 ตอนเลยนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้ ถ้าใครได้ดูแล้วใส่แฮชแท็กน้องๆบอย EP 1 EP 2 เข้าไปใน Twitter แล้วเดี๋ยวพวกผมทั้ง 4 คนเข้าไปตามอ่านกันนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ Good night ครับ